ไม่ศึกษาสัมมาเป็นทิฏฐิ ความดำริสานไป ไร้แก่นสาร หวังจะหาที่พึ่งถึงนิพพาน แต่คบพาลเป็นเพื่อน ไว้เตือนตน ด้วยยึดถือตัวตนสำคัญผิด จึงไม่คิดฝักใฝ่ในกุศล ยากแค่ไหนกว่าจะได้เกิดเป็นคน ด้วยกุศลผลบุญที่หนุนนำ